สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาสังคมศึกษา ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม สอนโดยคุณครูนิพาวรรณคงเพชร หรือครูเก๋นั่นเองค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ความสำคัญของพระพุทธศาสนาและพุทธประวัติค่ะ เด็กๆ เด็กๆ เตรียมหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องที่หนึ่ง ความสำคัญของพระพุทธศาสนาในฐานะที่เป็นรากฐานสำคัญของวัฒนธรรมไทย ประเทศไทยมีวัฒนธรรมที่ดีงามมากมายนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ล้วนสืบทอดมาจากพระพุทธศาสนา เช่น ประเพณี กิริยามารยาท อุปนิสัย และวิถีชีวิตนั่นเองค่ะ ภาพสองภาพนี้นะคะ นักเรียนเห็นภาพแรกไหมคะ นักเรียนคิดว่าภาพแรกเป็นภาพเกี่ยวกับอะไรคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เป็นภาพการทำบุญตักบาตร เป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะ เด็กๆเคยไปทำบุญตักบาตรกับคุณพ่อคุณแม่บ้างไหมคะ เคยใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ก่อนมาโรงเรียนนะคะ เด็กๆดูภาพถัดมานะคะ ก่อนมาโรงเรียนนะคะ เด็กๆได้มีการไหว้ผู้ปกครองกันบ้างไหมคะ ไหว้ทุกวันเลยใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยนะคะ นั่นแสดงว่านะคะ เด็กๆนะคะ มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ เป็นมารยาทที่ดีงามของชาวพุทธนั่นเองค่ะ พระพุทธศาสนานะคะ มีบทบาทสำคัญต่อพุทธศาสนิกชนชาวไทยนะคะ สองด้านด้วยกันนะคะ ด้านแรกคือด้านดำเนินชีวิตประจำวันนะคะ และด้านที่สอง ด้านการสร้างสรรค์ผลงานทางวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ เรามาดูด้านแรกกันก่อนเลยนะคะ ความสัมพันธ์ของพระพุทธศาสนากับการดำเนินชีวิตประจำวันนะคะ คนไทยส่วนใหญ่นะคะที่นับถือพระพุทธศาสนา จะดำเนินชีวิตโดยการปฏิบัติตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนานะคะ เช่น การแสดงความเคารพผู้ใหญ่ การใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย การมีน้ำใจต่อกัน การแสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ นอกจากนี้นะคะ ยังนำเอาประเพณีพิธีกรรมที่สำคัญของพระพุทธศาสนา มาเป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินชีวิตต่างๆด้วยล่ะค่ะ ความสำคัญของพระพุทธศาสนากับการดำเนินชีวิตประจำวันนะคะ การแสดงความเคารพด้วยการกราบไหว้หรือการไหว้ เช่น การกราบพระ การไหว้ผู้ใหญ่ การทำบุญตักบาตรในตอนเช้า และการสวดมนต์ไหว้พระก่อนเข้านอน ค่ะ เด็กๆเคยปฏิบัติตามพระพุทธศาสนากับการดำเนินชีวิตที่คุณครูยกตัวอย่างมาบ้างไหมคะ เด็กๆเคยไปทำบุญตักบาตรไหมคะ เคยแล้วใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆเคยสวดมนต์ไหว้พระก่อนเข้านอนไหมคะ เก่งมากๆเลยนะคะ นั่นแสดงว่าความสำคัญของพระพุทธศาสนามีส่วนเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตประจำวันของเรานั่นเองค่ะ พระพุทธศาสนามีบทบาทสำคัญต่อพระพุทธศาสนิกชนชาวไทย ด้านที่สองคือด้านการสร้างสรรค์ผลงานทางวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาทำให้คนไทยสร้างสรรค์ผลงานทางวัฒนธรรมค่ะ อันบ่งบอกถึงความเป็นไทยที่สืบทอดมาจากพระพุทธศาสนา เช่น วัด พระพุทธรูป ภาพวาด วรรณคดี และสถาปัตยกรรมต่างๆนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ เป็นภาพวัด พระพุทธรูป ภาพวาด วรรณคดี และสถาปัตยกรรมต่างๆค่ะ อันนี้เป็นภาพตัวอย่างนะคะ ภาพจิตรกรรมฝาผนัง คือภาพเขียนที่ฝาผนังหรือเพดานโบสถ์ มักเป็นภาพเกี่ยวกับพุทธประวัตินั่นเองค่ะ เด็กๆเคยไปทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่ที่วัดใดบ้างหรือเปล่าคะ ไปวัดไหนแล้วลองสังเกตดูนะคะเด็กๆ ว่าในโบสถ์แต่ละวัดนั้นมีภาพจิตรกรรมฝาผนังหรือเปล่านะคะ แต่ละวัดเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะ สวยงามมากมายเลยทีเดียวล่ะค่ะเด็กๆนะคะ เด็กๆลองไปสังเกตดูนะคะ บางวัดจะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังเกี่ยวกับพุทธประวัติ บางวัดก็จะมีเกี่ยวกับวรรณคดีต่างๆนะคะ ลองสังเกตดู และอย่าลืมกลับมาเล่าให้คุณครูฟังกันด้วยนะคะ ค่ะในต่อมาค่ะ เป็นเกี่ยวกับวรรณคดีและวรรณกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับศาสนา เช่น ไตรภูมิพระร่วง พระมหาชนก ค่ะเด็กๆคะ เรามาถึงนะคะกิจกรรมที่หนึ่งนะคะ เรื่องความสำคัญของพระพุทธศาสนาในฐานะที่เป็นรากฐานสำคัญของวัฒนธรรมไทยกันแล้วนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะที่เราเรียนมาเมื่อสักครู่นะคะ ที่คุณครูยกตัวอย่างมา เดี๋ยวเรามาฝึกทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ เด็กๆทำไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ นักเรียนสังเกตภาพและเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมใต้ภาพที่เป็นวัฒนธรรมไทยที่มีรากฐานมาจากพระพุทธศาสนา ภาพแรกค่ะ เป็นภาพเกี่ยวกับอะไรคะ มีหมวกสีแดงเหมือนซานต้านะคะ มีของขวัญด้วย ใช่แล้วล่ะค่ะ เป็นวันคริสต์มาสนั่นเองนะคะ ภาพนี้เป็นวัฒนธรรมไทยที่มีรากฐานมาจากพระพุทธศาสนาไหมคะ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยนะคะ เรามาดูภาพที่สองนะคะ ภาพที่สองเป็นการแต่งชุดไทยนะคะ เป็นการละเล่นตามประเพณีต่างๆนั่นเองนะคะ ภาพนี้นะคะเป็นวัฒนธรรมไทยที่มีรากฐานมาจากพระพุทธศาสนาไหมคะ มีใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยนะคะ เรามาดูภาพที่สามกันเลยค่ะ ภาพที่สามนะคะ เป็นภาพการทำบุญตักบาตรนะคะ ภาพนี้เป็นวัฒนธรรมไทยที่มีรากฐานมาจากพระพุทธศาสนาไหมคะ มีใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยนะคะ เป็นการทำบุญตักบาตรนั่นเองนะคะ ภาพที่สี่จ้ะ ภาพที่สี่เป็นการไหว้นะคะ เป็นการอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ภาพนี้นะคะ เป็นรากฐานสำคัญของวัฒนธรรมไทยไหมคะ เป็นใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมติ๊กถูกตรงวงกลมนะคะ อ่ะ มาดูภาพที่ห้ากันเลยค่ะ ภาพที่ห้านะคะ เป็นมีลูกโป่งนะคะ มีเค้กวันเกิดด้วยนะคะ เป็นการฉลองวันเกิดนั่นเองนะคะ อ่า ภาพนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา และเป็นรากฐานสำคัญของวัฒนธรรมไทยไหมคะ ไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมคะ อ่า เราเว้นว่างไว้เนาะ เรามาดูนะคะ อีกภาพหนึ่งภาพสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นภาพวัดวาอารามโบราณสถานนะคะ ภาพนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับความสำคัญของวัฒนธรรมไทยไหมคะ เกี่ยวใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลย ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ นั่นแสดงว่าเด็กๆเข้าใจแล้วนะคะ สิ่งที่คุณครูอธิบายมาเกี่ยวกับความสำคัญของพระพุทธศาสนา ในฐานะที่เป็นรากฐานสำคัญของวัฒนธรรมไทยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยค่ะ พระพุทธศาสนานะคะ เป็นรากฐานของวัฒนธรรมไทย และก่อให้เกิดวัฒนธรรมที่ดีงาม ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของสังคมไทยในด้านต่างๆ ซึ่งทุกคนนะคะ ควรอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ต่อไปนั่นเองค่ะ จบลงแล้วสำหรับคลิปนี้ของคุณครูเก๋นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ